คำเตือน เนื้อหาข่าวนี้จัดทำขึ้นเพื่อการนำเสนอข้อมูลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และตรวจสอบข้อมูลจากหลายแหล่งก่อนสรุปความเชื่อใด ๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ติดตามสถานการณ์การปะทะที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งได้ยกระดับเข้าสู่วันที่ สี่ อย่างดุเดือด กองทัพไทยเปิดยุทธการศตวรรษ โจมตี สิบสาม แนวรบ พร้อมประกาศกร้าวจะทำลายขีดความสามารถทางทหารของกัมพูชาให้สิ้นสภาพ การสู้รบครั้งนี้เกิดขึ้นสืบเนื่องจากกองทัพกัมพูชา เปิดฉากยิงใส่ทหารไทยก่อนตั้งแต่ช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยกองทัพไทยได้เปิดแนวรบรวม สิบสาม จุด ใน สี่ จังหวัดคือ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ เป้าหมายหลักคือการตัดท่อนน้ำเลี้ยง และทำลายอาวุธยุทโธปกรณ์ของฝ่ายปรปักษ์ ปฏิบัติการที่สำคัญ การโจมตีทางอากาศ กองทัพอากาศใช้เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ทิ้งระเบิดใส่ฐานบัญชาการและคลังอาวุธ โดยเฉพาะที่บ่อนจุบโกกี ฝั่งตรงข้ามช่องสายตะกู ซึ่งถูกใช้เป็นที่เก็บอาวุธและโดรนพลีชีพ ยึดพื้นที่ กองทัพไทยประสบความสำเร็จในการเข้ายึดและควบคุม เนินเขายุทธศาสตร์เนิน หกเจ็ดเจ็ด บริเวณช่องอานม้าได้แล้ว ฝ่ายกัมพูชา กองทัพภาคที่สองแถลงยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตสูงถึง หนึ่งร้อยสอง นาย พร้อมทำลายรถถัง หก คัน และโดรนพลีชีพ หกสิบสี่ ลำ ฝ่ายไทยมีทหารบาดเจ็บและเสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ทวีความรุนแรงคือ การที่กัมพูชาเริ่มนำอาวุธรูปแบบใหม่มาใช้ ได้แก่ จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และที่อันตรายกว่านั้นคือ โดรนพลีชีพ หรือคามิคาเซ่โดรนส์ ภัยพิบัติทางอากาศ โดรนพลีชีพนี้สามารถบินลัดเลาะและพุ่งเข้าชนเป้าหมาย ที่เป็นฐานทหารหรือบังเกอร์ได้โดยตรง ซึ่งมีความรวดเร็วและอันตรายสูง ข้อสงสัยผู้บังคับโดรน มีข้อมูลบ่งชี้ว่าผู้ที่บังคับโดรนเหล่านี้อาจไม่ใช่ทหารกัมพูชาเอง แต่เป็นทหารรับจ้างต่างชาติ ซึ่งมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีสูง โดยมีรายงานเสียงการสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษ ปัจจุบัน ชาวบ้านที่อยู่ห่างจากแนวชายแดนหลายสิบกิโลเมตร ยังคงต้องใช้ชีวิตด้วยความหวาดผวา โดยบางส่วนต้องสร้างบังเกอร์ และใช้ตาข่ายขึงเหนือหลุมหลบไฟ เพื่อป้องกันภัยจากโดรนเหล่านี้ การปฏิบัติการทางทหารครั้งนี้ กองทัพไทยย้ำว่าให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของประชาชนเป็นอันดับหนึ่ง และจะดำเนินการอย่างเต็มกำลัง เพื่อปกป้องอธิปไตย โดยจะหยุดการโจมตี ก็ต่อเมื่อภัยคุกคามทางทหารจากกัมพูชาได้ถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์แล้วเท่านั้น